ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับอ่าตอนนี้ช่วงบ่ายๆกับทางเอ็ดวิไลเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สามแปดครับ อ่ากะถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับโดนนั่นพอสมควรที่บ่ได้มาสัมผัสสดๆปู่ นะครับแนวทางของปู่ งวดที่ผ่านมาครับห้าเก้าสามนะครับปู่กระโทรหาฉบาหาทีมงานนะครับ อยากเอาตัวเลขแนวทางฝากตอน เอฟ ซี นะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกัน พร้อมกับตัวเลขแนวทาง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปู่สิได้ตัวใดฝากตอน เอฟ ซี นะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ
บนเนี่ยสูตรสูตรนี้บน
บน อืมอ่ะ
มึงแม่งเดียว
อ่ะเปิดแล้วบ่
ล่าง ส่วนตัวมาตัวนั้น
อ่ะกราบนมัสการค่ะปู่
อืมเจริญพร
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
อ่ะตัวใดก็มาตัวนั้นว่าซั่น
นี่มัน
<coughs> อ่ะด่วนแล้วบ่ได้มายามปู่เนาะปู่
หนึ่งเจ็ดโอ้ย
ปู่ว่าโทรหาเจ้าบ่าบ่รับจักเที่ยซั่นเจ้าบ่าโทร้มาปู่ก็บ่รับ
โอ ยละโอ้ยว่าจะเคลียร์เลยโอ้ย
โอ้ยปู่ว่าเอาเงินกันว่าซั่นว่าถูกดีคักว่าซั่นคือบ่รับสายว่าซั่นปู่ว่าเอาผู้ใดมาติดตามปู่โดนเนาะ
นี่ นี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
สองสูตรได้สองสูตรมันชนหนึ่งกับเจ็ด นี่
อ่า สูตรหลักสิบล่างบ่นี่ปู่
แม่นอ่ะสิบล่าง
อ๋ออ่าอ่าสูตรปูเอาสูตรหลักสิบล่างให้เบิ่ง
ชนหนึ่งกับเจ็ดสองสูตรนี่ชนหนึ่งกับเจ็ดออกกัน ตั้งแต่ชนหนึ่งเดียว
รอบนี้หลักสิบล่างปูมักตัวใดมันปู
สิบล่าง
ค่ะ
ผู้มัก ออกกันเลยแล้วหนึ่งเจ็ดเลย
นึก
ทั้งบนทั้งล่างเสร็จไหมเจ็ดหนึ่งเจ็ดนี่แหละลำลำหน่วยลำหน่วยบนนะ
ได้ปูหลักหน่วยปู
ลำหน่วยบน
หลักหน่วยบนแม่นแม่นอ้าว โอ้ยเข้าสู่งวดตัวนี้
แม่นแม่น อ๋อคงว่าแต่ว่าจะบอกว่า
โอ้
เท่าหาบอกเคยจะเคลียร์อยู่
ค่ะ อืม
แม่นแม่น
รอบหลักหน่วยบนแม่นแม่น รอบนี้หลักหน่วยบนได้สามเจ็ดเก้า
ตัวเก่าได้ตัวเก่า ได้ตัวเก่า
อ๋อค่ะ ได้ตัวเก่าหลักสิบบนนี่มันปู
ลงไป
เดี๋ยวให้ปูเปิดให้เบิง หลักหน่วย
มาครบบน
มาครบบนบ่ปูนี่
นี่มาตัวนี่ มาครบบนนี่เดี๋ยวมาหันเก้าสามเห็นมา
อื
อืมเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสาม
ม
นั่นเดี๋ยว
งวดนี้
หนึ่งสาม ห้า
มามาสามตัว
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดมาสามตัว
ส่วนตัวมาตัวนั้น
อืม
ส่วนตัวมาตัว
ชนตัวไหนมาตัวนั้นเนาะปูเนาะ อ่า เบิ่งเอาเด้อค่ะ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อ
มันเด่นมันเด่นหนึ่งกับเจ็ดนี่แหละเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยตัวหนึ่งอันตัวสูตรหนึ่งล่างนั่นหนึ่งกับห้ามาตัวหนึ่งบัดถ้าพิจารณานี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มาหันกับแปดกับสอง
รอบรอบนี้เด่นหนึ่งกับเจ็ดเนาะปู
ห้าเก้าสาม
เรียกล่างบานหนึ่งกับห้า
อ๋อเหล็กราง
บานกันหนึ่ง
อันนี้บน
หนึ่งสูตรตัวหนึ่งกับหนึ่งกับเจ็ดตัวนี้หนึ่งกับห้า
ค่ะ
มาล่างมาบนคือเขา
หน่วยหน่วยบนนี่มันได้สามเจ็ดเก้าเนาะหนึ่งปู
มาเข้ากัน เออนั่นเดี๋ยว
หลักสิบเด้บัดปู่มักหลักสิบมักหนึ่งนี่บ่
โอ้โทษไป มักหนึ่งคือเก่าเด้อ
อ๋อ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับกันบ่ สูตรสูตรตัวเดียวสูตรตัวเดียวมันก็ได้เห็น
บน หลักสิบนี่มักหนึ่งตัวเดียวบ่ปู่
แม่นละ
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนี่ย
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเลย แล้วแต่ เอฟ ซี สิไปกลับเอา
กลับออกเลย
เลขคู่เดียวเนาะปูเนาะ
<laughs>
ปูปูมักหนึ่งเจ็ดรถ
ปูมักหนึ่งเจ็ดแล้วเนาะปูหนึ่งเจ็ดเลย
หลักร้อยสามสามกับสี่
หลักร้อย
นั่นแหละสามกับสี่
หลักร้อยสามกับสี่
นี่ออกก็สามอยู่นี่มีสาม
อ
ตัวนี้มีสามื
มหลักร้อย
สาม
สามกับสี่ปูเอาสามเพราะว่าอยู่ในอันสามตัวมามาหา
สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด
ค่ะโอ้สามหนึ่งเจ็ดเลยเนาะปูเนาะ
นั่นแหละสามหนึ่งเจ็ดเลยนะ
ว่างามน้ำปูเด้อ
ซับเบาซับเบาแล้วใครซับเบาอะไร
แม่นบ่ปูแต่ว่างามอยู่ปู
มันมีมันมีอยู่แล้วมีทุกงวดเลย มีทุกงวดเลยนี่มันชนกันตัวเลยมาตัวนั้นเลย
อื
นี่
ค่ะปู
ม
ทุกงวด ชนตัวเลยมาตัวนั้น
อืม ค่ะ
สถิติยาวเหยียดเลยเนาะปูเนาะ
เบิ่งยัง เบิ่งยัง
คือทุกงวด
เบิ่งยัง
ค่ะ
อืมอ่ะ
ร่างที่วัดรางวัลที่หนึ่งนี่แล้วเนาะสามหนึ่งเจ็ดแล้วเนาะปู
นั่นแหละสามหนึ่งเจ็ด
<laughs> ปูว่ารางวัลที่หนึ่งเงิน
ครับเอาเรือสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเอาโลดสามหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งอันนี้สูตรยังนี่ปูทางนี่
อันนี้ก็อันนี้คือกันนะมันชนกันนะมันชนกันมาหนึ่งกับเจ็ดคือก่อนนะ
สูตรตัวชนกันบ่ โอ
โอ้ส้นหลา
นี่เด้
้
ยสูตรเลยว่าปู
นี่
ชนคือออก
นี่คือกันเนี่ยมาสามตัวสามตัวกันชน
ค่ะ
มันชนนี่หนึ่งกับเจ็ดยังว่าอยากให้ออกตัวหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเป็นสามตัวอีกเลยนี่นี่
ค่ะ
สามมีหนึ่งมีเจ็ดคือก่อน
ค่ะปู
ตัวเดียวกับหนึ่งเห็นบ่
ค่ะ
ตัวเดียวกับหนึ่ง ตัวเดียวกับสามเห็นบ่ตัวเดียวกับศูนย์
ค่ะปู ค่ะ
เก้าศูนย์ ตัวเดียวกับหกหนึ่งหก
ค่ะ
โอ้ แน่นอนแน่นอนครับ
แน่นอนเนาะปูเนาะ
โอ้ยมีแต่สูตรถือกันมาว่าโทษไป
โอ้
อืม
หาอยากให้ได้
โอ้ เนาะปูเนาะ
มีจัดมีจัดโอ้ยเจ็บ
โอ้ย นะคะ ปูว่าโทษหาฉบามีจันสัน
อืมมีจัด
ปูโทรไปไล่สิค่ะไล่ฉบาสิปิดแจ้งเตือนไว้เพอฉบาเฮ็ดงานบาดนี้มันบ่ติดบาดนี้เวลาฉบาโทรคืนมาปูก็บ่ว่างรับนะคะ มันก็เลยสวนทางกันอยู่ตลอดเนาะ เอาบาดนี้มาเอา
นี่เลยล่างมันหนึ่งเจ็ด
แนวทางนำปู
นี่ก็ได้สูตรนี่ นี่สองสูตรนี่นี่ก็สูตรหนึ่งนี่ก็สูตรหนึ่งมันชนกันหนึ่งเจ็ดนี่กูมาไว้เด้นี่หนึ่งเจ็ด
อันนี้เป็นหลักสิบบ่ปูนี่หลักสิบมีจักโตปู
เออสองอันเออคนละตัวสองตัว มันออกน้ำกันกออกนี่
อ๋อ อ๋อออกนำกันได้
เออนี่เดี๋ยวนี่เห็นบ่นี่ศูนย์หกหกศูนย์นี่ นี่คือกันนี่
อ๋อ ใส่ใส่บัตรงวดใหม่ปู
หนึ่งเจ็ดลักทิพย์เป็นลักทิพย์ทุกงวดนี่
ครับ
อ๋อ
นี่เด้นี่นี่นี่
งวดงวดใหม่นี่
หนึ่งเจ็ดเลยนี่นี่สองสูตรนี่เดี๋ยวตัวนี้ก็หนึ่งกับเจ็ดตัวนี้ก็หนึ่งกับเจ็ด
ชนคือออก
นี่นี่สูตรมันเออนี่ส่วนนี่สูตรมัน
อัน
นี่สูตรมัน
อันสูตรนี่นี่คืออันจักโตนี่ปู
นี่นี่สูตร นี่สูตรมัน
อ๋อ อันนี้เป็นสูตรมันเลย
นั่นแหละสูตรมัน
หวยปูบ่แพงสูตรบาน
ทุกงวดเด่น
เอฟ ซี
ทุกงวด
ค่ะ
นี่เห็นมันบ่ศูนย์หกหกศูนย์
ค่ะ
อืม
อันสูตรสูตรนี่นี่รอบนี้มีจักโตนี่ปูนี่
นี่เนี่ย นี่นี่ผู้ผู้บอกเขาจ่อเขาจ่อมาให้
เก้าศูนย์นี่บ่ปูถูกหลายแม่นบ่
เก้าศูนย์ นั่นแหละเก้าศูนย์
อืม
เก้าศูนย์โอเค
อืม
ค่ะ เอา
นี่เก้าศูนย์
รอบนี้หลักสิบมักหยังกับปูหลักสิบล่าง
มัก
สิบ
หนึ่งเจ็ดอยู่แล้วสูตรหนึ่งเจ็ดเนี่ยสูตรหนึ่งหนึ่งกับห้า มันส่วนหนึ่งก็จะมักหนึ่ง
อ๋อชนหนึ่งแสดงว่าถ้าถ้า
เอออันนี้มันออกมันออกแค่กระโดดเด้ส่วนมาตัวไหนมาตัวนั้นด้วย
ค่ะปู
มันสองตัวโดดอยู่นี่
ก็คือถ้าวิ่งเขาวิ่งตัวใดปูนี่ล่าง
มันออกน้ำกันดูเขาเขาได้สองตัวทีมก็ออกหลดนี่บ่ส่วน
อ๋อออกน้ำกันเลย
หนึ่งเจ็ดโดด ตัวนี้ก็ได้
อืม
หนึ่งเจ็ดโดด
หนึ่งเก็ดนี่มักบนมักล่างเลยตัวนี้
มักบนมักล่าง
ค่ะ
ไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้แมันบ่ปู่
เออนั่น เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดพร้อมเลยบนล่างโดดมาก
อ่า
บนล่างเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้วเนาะ
มันส่วนหนึ่งแห้งเลย มันส่วนหนึ่งหลายเลย
ค่ะ คันวิ่งวิ่งหนึ่งในบ่ปูล่างนี่
ได้ได้ได้
เพราะว่ามันชนเนาะ
มันส่วนหนึ่ง
อ๋อวิ่งล่างหนึ่งเลยค่ะ เอฟ ซี ชนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งนะ หนึ่งกับห้ามาหนึ่งตัวหลังบ่พิษจะแก่นี่ก็ได้
ล่างแม่นบ่ปู ล่างแม่นบ่ค่ะ
แม่นล่ะ
หนึ่งกับห้ามาหนึ่งตัว
เนี่ยเบิ่งยังนี่ปูนาที่สองปูมาไว้แล้ว
แต่ว่าปูมักหนึ่งค่ะ
นี่เด้
อืม
สูตรล่างบ่ปู
เออนี่นี่ปูมาไว้ สองตัวมาตัว
ค่ะ
หน้าที่สองเลย
ค่ะ
เห็นบ่ หน้าที่สองนี่บ้างหันแปดกับสอง
ค่ะ มาสี่สอง
หนึ่งกับห้างวด
เอ้าบัดนี้รอบรอบนี้มันชนหาได้ปูบ่มักหาบ่
อืม
เอาหาหาเก่ากันวะ
บ่เอาหายังนี่ค่ะจับคู่หานี่
ขัดออกกันหนึ่งห้าหมดอ่ะ
หนึ่งห้าโอ้หนึ่งห้า
มันออกกันนี่ปูปูปูบ่ถือเลยแล้วนี่หกศูนย์นี่ปูบ่ถือ
โอ้มันออก
มันออกกัน
อืม
น้ำกัน
เออนี่
โอ
อืม
หก้ศูนย์นี่บาทมหันกับแปดกับสอง บาทนี้หนึ่งกับห้า
ค่ะ
บ่พี่ดอกสูตรนี่เงา
เออ ค่ะ
มันชนหนึ่งบาทนี่
ชนหนึ่ง
ครับโอ้ยหนึ่งหาหนึ่งเจ็ดเท่านั้นล่ะปู่
ปูมักหนึ่ง นั่นแหละ
มีสองคู่
นั่นละมีเท่านั้นแหละ
โอ
ค่ะ อ่ะเอฟ
้
ซี พิจารณาเบิ่งนะคะ
นี่นี่ต้นกระหานนี่ต้นหาที่สี่กับห้าต้นโอ้ถือดีมาจากไหนผม
ดับแปดบน
หก หกนี่ดับล่างที่ปู่
แม่นละบ่มีหก
แปดนี่ดับบนว่าติ
แม่น
โอ้ล่างไม่มีหก
โอ้
บนไม่มีแปด
สี่สิบห้าสิบเพียละอันแปด
ห้าสิบงวดแล้วที่อยู่
ตัวตัวเจ็ดนี่ตัวหกนี่เจ็ดสิบสาม
โอ้เจ็ดสิบสามงวด
แม่นละ
โอ้
ปีที่สองที่สามทำไม
เอาปูว่าหกดับ
ล่างมันบ่มีนะไปซื้อเสียเงินเสียปูนี่
ดับล่าง แปดดับบน
เอาวิเศษ
อ้าวปูสิเอาสูตรดับให้เบิ่งแปดดับบนล่างดับหกปูอ่ะ
อืม
สูตรล่างนี่เจ็ดสิบกว่างวด
อืม
สำหรับ
อ่า
เจ็ดเสีย
ดับล่าง
ไปซื้อเสียเงินรถเห็นบ่หันเจ็ดสองเสียก็บอกเจ็ดสองเสียหันมาเจ็ด
บอกแล้วอย่าซื้อตีปู
อ่าบอกมาเบาเถาโอ้เสียเดี๋ยวเถอะไป
อืม
เบาเถา
อ่ะนะคะ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มักบอเดี๋ยวเสียวให้แคปหน้าจอรอสักครู่นะคะ เพราะว่า เจ้าบ่ากำลังเขียนอยู่ แล้วปูก็เสียเอาสูตรที่เด็ดให้เบิ่งนำมาล่ะ นะคะ เลขวิ่ง
นี่นี่ นี่
ครับปู่
เจ็ดมันเห็นบ่นี่ก็เจ็ดว่านี่หก
อืม
โอ้นี่คือสูตรดับ
เลขดับ
นั่นแล้ว
ดับลัง
ล่าง
โอ้แบบว่าหมายความว่าดับเจ็ดนี่ต่อกันสองงวด แล้วก็งวดงวดนี้คือหกมาบอกปู่
สองหมวด หมวดคือหก
โอ
เดี๋ยวคือ้ทิพหน่วยก็บ่มี
โอ้
ตัวหก
บ่ว่าสิบบ่ว่าหน่วยบ่มี
บ่บ่มีบ่ติดจักหมดเจ้าเฮ็ดนี่ดอก
โอ้
นี่จะมันได้นับแพ้คนนี้
เจ็ดสิบกว่างวดนะครับ เอฟ ซี สำหรับงวดนี้ปูว่าหกดับลัง
อืมจะ
อืมอย่าไปซื้อมันบ่ปู
บ่ผิดมานี่ตลอด
อย่า
นี่สูตรมันเบิ่งออกสูตรมันนี่นี่ใครอยากเห็นก็ได้นี่
โอ
อื้ ม
นี่
เอาเฮ็ดเป็นบ่ครับ
สูตรมัน
เอฟ ซี ปูโซ่สูตรพร้อมเลย
นี่ นี่
ดับตัวหนึ่งบ่ปู่อืม
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
โอ้บวกสองบ่
บวกสอง ดับเจ็ด นี่เห็นบ่ชอบมานี่พูดเอามาใบนี้ตัวนี้
อืม
โอ้สถิติยาวเหยียดเลยครับ เอฟ ซี งวดนี้
เจ็ดสิบก็งวดแล้วนี่ไม่มีสิบไม่มีหน่วย
ค่ะ
ครับ
นี่เบิ่งเอานี่
อืม
งวดนี้หกนี่เบิ่งเอา
ดับหกล่าง
หก
ซื้ออะไรก็ได้ขออย่ามีหก
<laughs> นั่นแหละ
เสียเงินติปู
เสียแค่ทิมเด้อ
อ่ะเอฟซีบันเตรียมแคปหน้าจอ
บอกให้เด้อ มันมันถืออีหลีเด้อบ่บ่เห็นเด้อ
ค่ะ ถึงอีหลีเนาะปูเนาะไม่ได้บอกเล่นเด้เนาะปู
โอ้ นี่สูตรมันบวกสอง นี่ไม่มันนับเป็นจุดเป็นจุดนับไปรวด
ค่ะ
อื
อืมเอา
ม
มาหอดนี่ก็นี่บวกสองคงที่
เอฟซี ค่ะ
นับไปมันก็จะได้เจ็ด
สูตรดับ สูตรดับค่ะ เอฟ ซี สูตรดับ
อืม
ไม่มีหกงวดนี่ไม่มีหก
แน่นอนปูขันปูได้ข้อปอกๆนะครับ นี่คือ
เอาบัตรมาเคาะใส่พี่ดูปูหมองมันสิถือพี่
เอา
เคาะดูอันหนึ่งเก็ดนี่
เอาโลดเด้อนี่เด้อนี่บนล่างแบบหนึ่งเจ็ดเจ็ดยัง
บนล่าง
นานคนได้ปูเคาะแล้วนะครับ
กลับไปพอตัวนี้คือกันเนี่ย
หนึ่งหานี่
นี่
เอฟซี
อันตัวนี้ก็บ่ผิดจังหวัดเด้อนี่หนึ่งกับห้ามาหนึ่งตัว
เห็นบ่ปู ค่ะ
ล่างมาหันกับแปดกับสอง
โอ้ ค่ะ
ตัวนี้ก็มาน้ำกันรวดนี่สองตัวนี่
ค่ะ อันนี้บนเด้อนี่เด้อสามหนึ่งเจ็ดเพราะว่าหลักร้อยปูมักสามแล้วกันหนึ่งเจ็ดเลย
มาน้ำกันเลย
นะคะ เลขล่างมัน แต่ว่าสูตรเลขวิ่งล่างนี่ปูว่าสองสูตรมันชนกันที่หาแต่ว่าทำหามาสิเป็นหนึ่งหา นะคะ ถ้าหาบ่มาจะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ
อืม
อ่ะเบิ่งดีๆ บนล่างนะคะ ขีดเส้น อ่ากันไว้ให้อยู่
นี่ไงมาช่วยมาช่วย นี่จะเสียนี่
ค่ะ
นี่ ส่วนมากตัวใดมากตัวนั้นหมด
ค่ะปู
นี่นี่สูตรมัน นี่สูตรมันสองสูตร นี่ส่วนมากตัวไหนออกตัวนั้นคุกงวดเลยมึงยัง
อืมครับปู
นี่นี่ส่วนนี่เห็นบ่มันออกมานี่ นี่ นี่หกกับศูนย์เห็นบ่ออกหกศูนย์ นี่บางหันเห็นบ่นี่มาลักทิพย์มาเก็ตบ่ชนตัวนี้มาเป็นลักทิพย์รถอยู่นี่สามตัวส่วนหนึ่งก็เป็ดเลยสองสูตรแล้วส่วนหนึ่งก็เป็ด
อ่ะแคปหน้าจอนะคะ เอฟ ซี ทางช่องผู้ผาอ่า Channel อ่าฉบาพารวยคนมักเลขคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะกะ
ครับ
อันนี้อันนี้
มีตัวหนังสือเอียงเนี่ยขอโทษขออภัยเด้อเอา
อันนี้ก็ถือดีเด้อนี่เด้อรักหน่วยลังโอ้รักหน่วยบนถือดีเด้อเด้อ
ลัก ลักหน่วยบนสามเจ็ดเก้า
คันบ่มีนี่อยู่นี่ก็บ่มีถืออีกคันบ่มีอยู่ในนี่
ค่ะ
บนทั้งทั้งมาทั้งเจ็ดพร้อมเนี่ยเห็นบ่
อืม ครับบ่มีอยู่นี่
บนรอบนี้มักเก็ตบ่ปู
แม่นมักเจ็ดแห้ง
อืมเอา เอฟซี
หน่วยบนเจ็ด
นี่ก็มาเจ็ดนะ
ให้มันมัน
นี่เดี๋ยวบ่หันปูกับจับเอานี่สามนี่เห็นบ่วงไปก่อนพร้อมเด้อนี่
ครับ
ค่ะ
ก็วงไปก่อนอีกแล้ว
วงไว้แล้วเก็ตนี่
วง
เออ
ออก
ไว้เลยงวดนี้
เห็นบ่
เก็ตมาลักหน่วยแท้
โอ
นี่แหละนี่นี่วงไปก่อนมาหันสาม
้
ค่ะ
เก้าสาม
ค่ะ
ครับวันนี้
นี่วงไว้เจ็ด
ก็เจ็ด
วงเก็ตไว้แล้ว
หนึ่งเจ็ด
ลักหน่วย
หนึ่งเจ็ด
ลักหนึ่งเก็ตตัวลักสีปูลักสีบนปูมักหนึ่งเนาะ
นั่นเดียว มักหนึ่งเราก็หนึ่งเจ็ดหมดแล้ว
อ่ะพิจารณาดูขอให้เฮงเฮงรวยๆด้วยค่ะเด้อ
ครับเอามักชอบแคปหน้าจอพิจารณาฝากตอนกันครับ แนวทางปู่สามแปดนะครับอาแยกบนแยกล่างนะครับ เอฟ ซี เบิ้งสคริปต์ให้ดีนะครับ
ไปไปมามักเอาประกบเอาก็ได้ได้อยู่นี่เลยนี่นี่นี่
ครับ
มาสามตัว
ค่ะ
นี่ส่วนตัวไหนมาตัวนั้นอยู่นี่แม่นบัดนี่
ครับ
ออกมา
อืม
หนึ่งสาม
นี่ เห็นบ่มาให้
ห้าเก้าเจ็ด
เห็นบ่มันออกมานี่นะ
จับเอาไปเลยแม่นบ่ปู
นี่เห็นบ่มันออกมานะ